โอ้ยจะเป็นตลกเนาะพ่อใหญ่ฮีโน่ โอ้ยเจ้าก็หาเว้าโอ้แต่พ่อผู้เฒ่าติดเนาะ <laughs> เอามันสวยเหรอตัวนี่อ้นเอ้อ้น
จ้า
เอากินข้าวกินน้ำแล้วเหรอบอกคือว่าสิไปเฮ็ดงานนำพ่อใหญ่ฮีโน่ไปยามใด
ไปอยู่เพิ่นบอกให้เขาไปเที่ยง
เอาเฮ็ดงานหยังคือสิไปเที่ยงพุ่น
ตอนเช้าเพิ่นไปส่งสินค้าเทิงน้ำสาหร่ายแดง สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง 0856471234 เพิ่นเลยนัดเขาไปเที่ยง
เอาสิเอารถคันใดล่ะไป
มอไซค์คันดำหั้นแหล้ว
มันมีน้ำมันบ่ล่ะ
ก็บ่มีแหล้ว ก็สิขอนำเจ้าหั้นตั่ว
เอา200พออยู่บ่
ป๊าด200พู้นน่ะ
เออดีแล้วล่ะเอาคันดำล่ะ ซาเล้งนั่นแม่สิออกไปสวนอยู่
เจ้าเอาเงินมาแต่ไส
เอ้ยมื้อนี้แม่หมาน จักหน่อยก็สิกลับไปอีกอยู่นี่เขาถ่าอยู่
โอ้ย สมพ่อเนาะยิ้มเปื่อยๆอยู่
เอาอย่ามาทักแม่ล่ะมันเป็นเคล็ดลับ คนเฮาตื่นเช้ามานี่ก็ต้องอารมณ์ดีส่องกระจกก็ยิ้มใส่กระจกตัว จังซี้ แต่งตัวดีอารมณ์ดีจิตใจดี เงินทองก็สิหลั่งเข้ามามื้อนั้นจำไว้
อืม
หมานหมานตัวล่ะ ยิ้มครั้งที่หนึ่งแก้มแดงอ่องต้อง
บ่
เออ ยิ้มครั้งที่สอง กูได้เงิน
เว้ย ได้เงิน
เออ
เว้ย
ยิ้มครั้งที่สาม เจ้ามือเจ๊ง
เว้ย เจ้ามือเจ๊ง
เออ
เว้ย
ยิ้มครั้งที่สี่ เจ้ามือเสียเบิด
เว้ย เจ้ามือเสียเบิด
แมน
เว้ย
หลังจากนั้นกูก็ยิ้มบ่เศร้าจักเทื่อ <laughs> สิเกิดหยังขึ้นล่ะมึงว่า
ผีบ้าเท่านั้นแหล้ว
เนาะ
เว้ย
มึงว่ากูเป็นบ้า
เออ เอาไปปัวเท่านั้นแหล้ว
เว้ย เอากูไปปัว
เออ
โอ้ย อีนี่แหม เว้าไปทั่วเนาะ มึงสิเอาอยู่บ่เงิน 200
เอาแล้วเนาะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
ไปเฮ็ดงานก็ไปดีๆ ตั้งใจทำงาน อย่ามามืดมาค่ำ
จ้า ไปก่อนนะคะ
เออ ขับดีๆ ละรถนั่น ห่วย บ่พอไปแล้วบ่นี่ฮะ เขาเลิกไปนอ ฮัลโหล อย่าฟ้าวเลิกเด้อ กำลังสิไป ไฟล่ำตาอยู่ ไฟ ไฟ จ้า โอเค โอเค ไปเดี๋ยวนี้ละ